เดี๋ยว อะไรเนี่ยอ๋อแหลก โอ้โหลด ให้อ้าวเดี๋ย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 ว ให้สกิมัต นี่จุบคน จุบคน แบบนี้เอ้ยแกทำอะไรอยู่ข้างบนอ่ะเอ้ยสวัสดีฉันบอกแล้วนะดีใจมากเลย ฉันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกล่องด้วยนี่นา อยู่เกาะนี้มาตั้งนานไม่ดูไม่ดูไม่ป่าเลยจะมีเลยด้วย ฉันคือโกโกโดย ฉันคือโคโคไดนะ เออแต่อยู่เบืองนี้แล้วก็มีโคโคโคไดปลอมด้วยแหละ อ้า โจทะเลตาย มึงสู้กับโคโคไดที่เดียวเลยเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ นี่คืออาวุธของโคโคไดนะ จะมีอาวุธมันด้วย อ่ะอันนี้ก็คือ เอ่ม ผลมันโก้นะครับผลมันโก้ผลโจฝ่ายโตอ่อนในตำนาน ผลฟีนิกซ์มันโก มันกา มันกระต่อยร้อยกระมังกระมึงกิ้งกิ้งกังกังโอ้บายกรดโอ้บาบี้เลยละโอ้ โอ้ my god เอา ไอ้ไฟ นี่ทุกคน จะแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์ให้ทุกคนดู เลิกกับหลังแดนอะ เดี๋ยว ไปยืนข้างหลังก่อนเออ เออยืดได้ยืดได้ ดูหน้าฟีนิกซ์สิ มันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเราไปเล่นแบบอื่นกันดีกว่านะ นอกเรื่องกันมาก